สามหนึ่งหนึ่งเก้าจับชุดให้เข้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเข้าสูตรไหนบ้างดูด้านบนนะครับ ดูซ้ายมือนะครับร้อยสิบหน่วยเด่นบนทุกหลักเข้าเลขเก้านะครับโอ้ข้างๆเลขหนึ่งก็มานะครับสิบหน่วยบนเข้าเลขเก้านะครับตัวชนเด่นล่างเข้าเลขหนึ่งนะครับจับชุดให้เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าล่างไปบนนะครับออกสามหนึ่งหนึ่งเก้าก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลอีกครั้งนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุดเดช Channel สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจและก็ขอบคุณท่านที่กำลังจะติดตามนะครับคลิปนี้เรากลับมาพบกับแนวทางลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่สี่มิถุนายนหกแปดนะครับเป็นแบบสูตรคำนวณจากสถิตินะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับอ่ะในคลิปนะครับมีเลขเด่นบนทุกหลักเด่นร้อยสิบเด่นร้อยหน่วยเด่นสิบหน่วยวนเด่นปักหลักหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเด่นล่างพร้อมกับสรุปสองตัวสามตัวเช่นเคยนะครับทางที่ดีนะครับแนะนำให้ใช้เลขเด่นจับชุดเลขกันเองนะครับเพราะว่าผมสรุปผมใช้สูตรเยอะนะครับมันมีทั้งสูตรผิดและสูตรถูกนะครับ ที่จะให้แม่นๆนะครับเป็นไปได้ยากนะครับนานๆจะถูกทีเนาะต้องต้องอาศัยดวงตัวเองด้วยนะครับอ่าเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปครับ มาเริ่มกับใบแรกนะครับเป็นเด่นร้อยสิบหน่วยร้อยสิบหน่วยก็คือเด่นบนทุกหลักนะครับมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับเลขสิบตัวเดี๋ยวผมเลือกให้นะครับผมดูเปอร์เซ็นต์มาแล้วนะครับดูด้านล่างนะครับให้ดูขวามือด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นบนทุกหลักก็คือเจ็ดศูนย์หกนะครับ อ่าหากจะวิ่งจะรูดนะครับศูนย์กับหกเด้อเลือกเอาศูนย์กับหกส่วนเลขเจ็ดก็ทำเป็นเลขรองนะครับงวดที่แล้วผมเลือกซ้ายขวามันมาทางขวาอย่างเดียวเลยเลขเก้านะครับ ดูเลขที่ออกด้วยซ้ายมือนะครับสามหนึ่งหนึ่งเก้านะครับเลขสามขวาเลขสามซ้ายมือมันหลุดไปหลักพันนะครับ อ่าหากจะจับชุด หากจะจับเป็นคู่โต๊ดนะครับห้าหนึ่งเก้าสี่ใช้สี่ตัวนะครับซ้ายมือนะครับจับกับขวามือเจ็ดศูนย์หกนะครับให้เน้นศูนย์กับหกพิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นร้อยสิบ มาต่อกับเด่นร้อยสิบนะครับสามหมื่นกว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงผมเลือกมาหกตัวสี่ เก้า เจ็ด แปด ห้า หก อันนี้คือเด่นร้อยสิบนะครับมีอยู่สองสีเท่านั้นนะครับดูด้านบนนะครับเลขสิบตัวนะครับงวดที่แล้วนะครับเลขหนึ่งนะครับสีชมพูสีชมพูแทนหลักสิบนะครับทั้งงวดที่ออกสองแปด ทั้งงวดที่ออกสองแปดสี่เลขสองเป็นสีแดงแทนหลักร้อยนะครับสีแดงแทนหลักร้อยสีชมพูแทนหลักสิบนะครับพิจารณากันเองนะครับร้อยสิบ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับต่อไปร้อยหน่วย มาต่อกับร้อยหน่วยนะครับมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับเด่นร้อยหน่วยก็คือเก้า สี่ แปด สาม หกนะครับงวดที่แล้วดูด้านบนนะครับมาสองตัวเลยเก้ากับหนึ่งนะครับ เลขหนึ่งสีแดงแทนหลักร้อยนะครับเลขเก้าสีน้ำเงินแทนหลักหน่วยนะครับออกสามหนึ่งหนึ่งเก้าดูซ้ายมือนะครับเลขเขียวออกสามหนึ่งหนึ่งเก้าพิจารณากันเองนะครับ ต่อไปหลักร้อยนะครับ มาต่อกับหลักร้อยนะครับมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับ ดูด้านล่างสุดนะครับผมเน้นให้ห้าตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับหนึ่ง สาม เก้า หก ห้านะครับ งวดที่แล้วผมก็เลือกขวามือเข้าเลขหนึ่งอยู่นะครับเลขหนึ่งสีแดงนะครับเพราะว่าสีแดงแทนหลักร้อยนะครับ นอกนั้นเป็นสีดำทั้งหมดนะครับ น่าจะเลขเก้านะครับงวดนี้นะครับหลักร้อยนะครับอ่ะต่อไปหลักสิบ มาต่อกับหลักสิบนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์นะครับดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับดูด้านล่างสุดขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับหลักสิบเด่นเจ็ดหกศูนย์ห้าแปดสามนะครับงวดที่แล้วสีชมพูเห็นไหมครับด้านบนเลขหนึ่งนะครับ หนึ่งเก้าเนาะออกหนึ่งเก้าต่อไปหลักหน่วยนะครับ มาต่อกับหลักหน่วย สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูขวามือนะครับในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับ ด้านบนคืออดีตนะครับอันนี้สูตรเก่าเด้อ อ่ะผมเลือกมาเจ็ดตัวนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงด้านล่างสุดเลยนะครับขวามือเด่นหลักหน่วยก็คือเจ็ด เก้า ศูนย์ สี่ แปด สอง สามนะครับ ถ้าให้ผมเดาให้ผมเลือกผมเลือกเลขสี่นะครับเพราะว่าผมดูอดีตด้านบนนะครับเห็นไหมครับเลขเก้าสีน้ำเงินเลขสี่สีน้ำเงินเลขหน่วยนะครับเป็นสีน้ำเงินนะครับเห็นไหมสี่ สี่ เก้าน่าจะเลขสี่เนาะงวดนี้วันที่วันที่สี่ อ่าน่าจะน่าจะเลขสี่พิจารณากันเองนะครับอ่าต่อไปสิบหน่วย มาต่อกับสิบหน่วยนะครับ อ่าใบนี้นะครับมีอยู่สองแผ่นในใบเดียวนะครับซ้ายมือคือ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับขวามือสูตรเดียวนะครับเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ อ่าดูซ้ายมือก่อนในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงอันนี้ของ สามหมื่น สูตรนะครับอันนี้คือเลขชนเด้อผมดูเปอร์เซ็นต์มานะครับผมดูเปอร์เซ็นต์มาผมก็เลือกให้นะครับงวดที่แล้วผมก็เลือกขวามือนะครับมันก็เข้าเลขเก้าอยู่ อ่ะห้า สอง แปด สี่ เจ็ด สามนะครับผมนำไปชนกับขวามือสูตรเดียว สาม ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ หนึ่ง สอง ซึ่งทั้งสองแผ่นนี้มันชน สอง สาม ห้า เจ็ด แปด นะครับ อ่าชนตั้งห้าตัวจะมาไหมนองวดที่แล้วก็ชนห้าตัวเนาะมาเลขเก้าอยู่ก็พิจารณากันเองนะครับ อ่าต่อไปสรุปสองตัว อ่ามาต่อกับสรุปสองตัวบนนะครับลาวพัฒนาวันที่สี่มิถุนาหกแปดนะครับสองตัวบนเด้อเลขชุดสีแดงอยู่ด้านล่างนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับ อ่านี่นะครับรวมทั้งหมดสิบเจ็ดชุดนะครับก็ไม่มากไม่น้อยนะครับพิจารณากันเองอ่ามีดังนี้นะครับศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ สาม เก้า ห้า สอง ห้า แปด ห้า เก้า หก แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด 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 เก้า ก็ลองพิจารณากันดูนะครับอ่าตามที่ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้เลขเด่นนะครับจับชุดเลขกันเองนะครับ แบบนี้ผมใช้สูตรเยอะบางงวดก็แม่นบางงวดก็ไม่แม่นนะครับ ต่อไปสรุปสามตัว มาต่อกับชุดสรุปสามตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับคนหมุนไม่แม่นนะครับลาวพัฒนาวันที่สี่มิถุนายนหกแปดนะครับเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดสีแดงนะครับอยู่ด้านล่าง นี่นะครับ เน้นๆหรือนอเน่ารวมทั้งหมดสองชุดได้แก่เก้าศูนย์สี่ เก้าแปดเจ็ดโอ้ถูกใจผมอยู่ก็ลองพิจารณากันเองนะครับให้เป็นแนวทางไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับถ้าหากผมรู้ล่วงหน้าผมไม่บอกใครนะครับอ่าต่อไปหลักสิบล่าง มาต่อกับหลักพันหลักพันกับสิบล่างตัวเดียวกันนะครับ สามหมื่น กว่าสูตรนะครับเลขเด่นเลขชนดูขวามือในช่องผลลัพธ์ดูด้านล่างนะครับด้านบนคืออดีตนะครับดูในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงด้านล่างนะครับเลขสิบตัวผมเลือกมาให้หกตัวนะครับหลักพันก็คือศูนย์ หก ห้า สอง แปด เก้านะครับงวดที่แล้วก็เข้าอยู่เลขสามเห็นไหมครับเลขสีเหลืองเลขมีทั้งหมดสิบตัวอันนี้ผมเลือกเปอร์เซ็นต์มานะครับผมดูเปอร์เซ็นต์เห็นไหมครับมันเดินอยู่ซ้ายมือนะครับหกสามเลขหกสีเหลืองนะครับห้าสองเลขห้าก็สีเหลืองเลขสามล่าสุดสามหนึ่งนะครับวันนี้น่าจะเดินต่ออยู่ ในห้าตัวหรือหกตัวนี่แหละนี่ในหกตัวนี่แหละประมาณนี้พิจารณากันเองนะครับต่อไปเด่นล่าง อ่ามาต่อกับเด่นล่างเป็นสูตรใหม่นะครับของเก่าผมไม่ใช้นะครับเกรงว่ามันจะหลุดนะครับก็เลยสร้างมาใหม่นะครับมีอยู่ สามหมื่น กว่าสูตรเลขเด่นเลขชนดูด้านล่างนะครับ พันร้อยก็คือเด่นล่างนะครับดูด้านล่างสุดนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงขวามือนะครับนี่นะครับ เด่นพันร้อยก็คือเก้าหนึ่งสี่ห้านะครับ จะไปพันก็ได้จะไปร้อยก็ได้อันนี้คือเด่นล่างเนาะงวดที่แล้วดูด้านบนนะครับหนึ่งกับสามมานะครับมาสองตัวเลยนะครับ น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวเนาะนี่เก้าหนึ่งสี่ห้าก็ลองพิจารณากันเองนะครับ อ่ะต่อไปสรุปสองตัวล่าง มาต่อกับชุดสรุปสองตัวล่างนะครับลาวพัฒนาสี่มิถุนาหกแปดนะครับสองตัวล่างเด้อเลขสีดำคือเลขเด่นนะครับตามที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปอ่านี่เลขสีแดงเลขชุดสีแดงรวมทั้งหมดสิบเอ็ดชุดนะครับได้แก่ศูนย์ เก้า สอง ห้า ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า ห้า หก หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า เก้า ก็ลองพิจารณากันดูนะครับให้เป็นแนวทางฟรีๆเนาะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรนะครับก็ได้แต่หวังว่าขอให้ทุกคนโชคดีนะครับมั่งมีเงินทองนะครับขอให้ทุกคนถูกรางวัลสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับหากเพื่อนๆ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ